นี่ครับ นี่ อืม แซ่บขนาดนั้น เคยกินบ่เจ้า บักมี่อ่อน อืม ครับสวัสดีนะครับพบกับผมมิลช่อง YouTube ลูกพญาตากครับมาครับกินข้าวนำกันครับมื้อนี้ดิปลาส้มนะครับนี่ หลายคนเรียกร้องปลาส้มมาฉี่เบิ่งนี่มื้อนี้ได้ตัวน้อยนะครับนะ สองตัวแล้วก็มีแจ่วปลาร้านี่ก็มีนี่ครับที่เด็ดเลยนี่ หอยขมเอ้ยไม่หอยขม เห็ดขมนี่ เห็ดขมบ้านเราเอิ้นเห็ดเอ่อ เห็ด เห็ดเผิ้งเนาะบ้านผมเอิ้นเห็ดเห็ดเผิ้งเห็ดยูคาเห็ดขมเนาะอันนี้มันเกิดอยู่ต้นเสม็ดเขาเลยเอิ้นเห็ดเม็ดภาคใต้เอิ้นเห็ดเม็ดนะครับ มาครับกินข้าวกันมีส้มผักมีผัก หลายอย่างมากินนำกันครับนะ อันดับแรกเดี๋ยวผมขออนุญาต จ้ำแจ่วกัน ครับ อืม อืม สุดยอดต้มสามน้ำ พอดีขมนิดๆ แจ่วนี่แฟนน้องบอย ส่งมาจากร้อยเอ็ด โฆษณาเป็น แฟนรุ่นน้องส่งมาจากร้อยเอ็ดเลย มาให้กิน นี่ครับ นี่ อืม อืม แซ่บคักอืม อืม ส้มผัก อื้อหือ ส้มผัก กาดหิน เฮ็ดเอง ส่วนเห็ดนี่ น้องหยก น้องหยกไปหามาให้ มื้อนี้เพิ่นจั่งสิก้อยไปสู่กิน มื้อนี้มาซิมเบิ่งก่อนข่ามีพิษ อื้อหือ แซ่บขนาดนั้น อื้อหือ สุดยอด โอ้ อื้อหือ หลายคนเรียกร้องมา จัดให้แล้วมื้อนี้ กินปลาส้มให้เบิ่งแหน่ว่า จัดให้ไว้เลยครับ อืม อืม ให้เปิด มีแต่แนวแซ่บ อืม ถูกใจคัก อืม ปลาส้มก็มัก ปลาร้ากับนึ่งเห็ดก็แซ่บ ว้าย อืม อย่าไปฉีกกับมันเสียเวลา เคยกินบ่เจ้า มักมีอ่อน อืม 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 มีแต่แนวแซ่บจังวะ โอ้ย อืม ยำฮอดกลางเลยเด้ผม เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรลอกเลียนแบบนะครับ อืม แซ่บหลาย โอ้ย สุกเท่านั้นยังไง อืม น้องมันอยากกินไอ้เห็ดขมมันบอกว่าไปหาให้ไหม ผมบ่ค่อยกินแน่ว่า อืม ซิมมันก่อนข้าไม่ผิด <laughs> อืม แต่กินหลายๆมันก็สิเมาได้เนาะเห็ดเนี่ย มันไปเก็บมาบ่ทัน ดอกมันบานหมดแล้ว อืม อืม พระเจ้าแย่ไข่มดแดง อืม อืม คันบ่เกรงใจยำฮอดหัวพู้นแหละ อืม แซ่บคักหลาย อืม ต้มจิ้มปลาร้าซื้อก็แซ่บวะ เผ็ดดีไหม อืม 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 แซ่บครับ อ่า โอ้ยของแซ่บอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยมาเด้อกินข้าวนำกันครับแซ่บๆมีแต่แนวแซ่บๆ อืม เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรลอกเลียนแบบนะครับ อืม อ๋อ โอ้ยกินกับข้าวเนี่ยเจียวสิเบิดครับ อืม แซ่บดีว่ะ อืม ปั้นสุดท้ายเนาะ ตัวนี้บ่แตะมันหนักเนาะ ขอเท่านั้น กันว่าแตะมันแล้วมันต้องกินให้เบิดนะ ข้าวเหลือปั้นสุดท้ายแล้ว พอเทศเองบ่แซ่บจังซี่เด้อแจ่วปลาร้า อืม แซ่บอีหลีสิเหรอ แซ่บจนเข้าบ่เต็ม คำพูดนี้บ่เกินจริงใช่ไหม โอเคนะครับคลิปนี้ผมก็ต้องจบไว้แค่นี้ก่อนขอบคุณที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากขอบคุณน้องเม่นขอบคุณน้องใจ แล้วพบผมใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ